เปิดกล้องก่อน
ครับผมครับ
หวัดดีครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนะครับ2567 ครับ ได้มาแล้วสี่คลิปต่อไปเป็นคลิปที่หานะครับ คลิปสุดท้ายที่เป็นงัวไทยนะครับเอาพี่น้องสนใจงัวไทยทั้งหมด
ครับผมสวัสดีครับ
หวัดดีหอยสมุย
ครับผมห้อยสมุย
นี่บ่ครับบ่
คนเก่าคนเดิมเลยครับ
คนเก่าคนเดิมแม่กับลูกบ่
ครับแม่ลูกสิบสี่หาร้อยครับผม
อืมสิบสี่ห้าร้อยลูกตัวผู้
ครับผม
สิบสี่ห้าร้อยลูกตัวขาวแม่เขาขาวให้ลูกสีแดงแดง
ครับผม
สิบสี่ห้าร้อย
ครับผมต่อรองเลยครับผม
ต่อรองได้
ครับ
บ่มีตำหนิหยัง
บอครับผมมีตำหนิยังครับผม
ถก ถกถอนบ่ได้ นี่ลูกเพิ่นเด้อนี่แม่เพิ่น
ครับประกันในมันกูยางกูแนวครับผม
ประกันให้ทุกอย่างทุกแนว
ครับ
แม่กับลูกเด้อสองตัว
ครับผม
นี่นี่แม่เพิ่นเอาที่เบิ้งหน้าแม่เพิ่นสิบสี่ห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อยต่อได้ครับผม
อืมบัดนี้แม่สวยๆซื้อ
แม่สาวนะครับผม สิบสามห้าร้อยครับผม แดงโบด
ซื้องัวมาเขาก็ได้งามตัวนี้ละ
แม่นผมเนี่ยตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สอง
ครับผม
แต่พัดซื้องัวมา
ครับผม
ได้งามที่สุด
แม่นแล้วครับผม
ในโลก
ครับผมได้
ในโลกของห้อยสมุย
ครับผม
อันนี้ตัวที่สอง
ครับผม แม่แม่สาวโบดครับ
สูงเท่าไรห้อยสมุย
สูงกับสิบร้อยร้อยเศร้าหาอยู่ครับ
ร้อยเศร้าขึ้นร้อยเศร้าหาบวกเนาะ
ครับผม
ร้อยเศร้าหาขึ้นขาเพิ่นก็ดี
ครับผมนา
ตำนี้บ่มี
นากะงาม
นี่นากะงาม นากะงามน้ำกระเพาะ
แม่นผม
<laughs>
แม่นแหละครับ
เอาราคาเด้
สิบสามหาร้อยครับผม
สิบสามห้าร้อยเนาะ
ครับผม
สิบสามห้าร้อยเด้อแม่นี่
ครับผมนี่ตัวหนึ่งครับ
หมด
นี่นี่ครับตัวหนึ่งสาวหัวลุ้นนี่
สาวหัวหลุน
อันนี้สิบสี่หาร้อยครับ
อันนี้สิบสี่ห้าร้อย
ครับผมบุญธรรมศาสตร์ครับผม
สาวหัวหลุน เอาอันงามคือกันตัวตัวนี้
ครับผมตัวนี้
แต่พัดถืองัวมามีตัวนี้ละงามที่สุด
ครับผม
<laughs> สูง สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่คือเบอร์ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเนาะ
ครับผม
ประมาณจักปีหนึ่งนี่นะเนาะ
ครับผม
ประมาณนี้เนอะบือลืมก็ได้อยู่แข้งขาตอนนี้บ่มี
ครับผมประกันในหมดครับ
ประกันให้มาเลยแม่สาวถือว่าเป็นงวดที่งามที่สุดของห้อยสมุย
แม่นแล้วครับผมแต่สื่องัวมา
แต่พัดซื้องัวมา
ตะกี้มิตรประแดกงัวครับ
เออแต่ก็ห้อยสมุย
สมุยครับ สมุยครับ
สมุยสมุย
ครับ
ราคาเท่าไหร่ก็สมุยนี่
สิบสี่หาร้อยครับผมตัวนี้
สิบสี่ห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อยเมื่อละไปบัดนี่
ครับ ต่อรองได้ครับ เมื่อไหร่ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสามสี่
หกสามสี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
ครับผม
ห้อยสมุย
ครับผม
มาไก่จักหน่อย
ครับผมมาแตะไตหมดแล้วครับผม
มาแต่เกาะสมุยพุ่นละ
ตารถมันแพงอยู่ดิ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับ
อืมคันใดลงไปใต้เอาบักพร้าวมากินได้เด้อห้อยสมุย
โอเคครับผมได้การเลย
ก็ได้ขึ้นบักพร้าวเก่งห้อยย่าไปทางใดแล้วบัด
เปลี่ยนตัวผ้าไปครับ
ห้อยย่าเมื่อแล้วบ่
ครับผมพุ่นกวางทั้งหลังพุ่นครับ
กองเอเล่อยู่บ้านนี่มาหาด
กวางยากยากอยู่
มีมีทุกแบบเลยบ้านนี่
นี่ครับนี่
มีทุกแบบห้อยย่านี่
ตัวนี้หาพันหาเด้อครับเด้อ
อ่าบ่ถึงหมื่น
ว่าว่าว่า
ครึ่งหมื่น
นี่
ห้าพันห้า
ว่าแม่เด้อ
งัวแม่ได้ตัวแม่ได้นี่
นี่
โอ้เบือลืมเพิ่นขึ้นนั่นแต่นั่น
เอาดีตัว
ดีตัวนี่
สบาย
เม็ดที่หาบ่
ครับ
ห้าพันห้าเนาะแม่นี่เนาะ
อ่า
แม่สาวเด้อตัวใดอีกบาทนี่
ลูกมั่ว
อืมลูกงัวไม่ใช่แม่งัว
อันนี้แม่ลูก
แม่ลูก เอาลูกเพิ่นก็กินกินหยังเอาลูกเพิ่นนั่นน่ะ
สองหมื่นสี่ครับ โอ้ย กินยาดีโพดค้รับหลกกินฮอดหัก
โอ ย ยาบ่ดีก็กินบัดนี้
กินฮอดหักเลย
กินยา
ปานสร้าง
กินยาบ่ดีบัดนี้
กินยาบ่ดีดอกคุณ
ยาบ่ดีก็กิน
ปานสร้างให้กินหัก
ลูกแรก ลูกแรกเพิ่นบ่
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่ก็ที่ร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าครับ
สองหมื่นสี่พันห้า
ครับแม่ลูก
ร้อยสามสิบห้าขึ้นบนละเนาะแม่เพิ่น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
หมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้ยผมก็ได้
ครับเอาแยกเป็นตัวก็ได้
แยกเป็นตัวก็ได้จังคุยกัน
ครับครับได้
แม่ลูกสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเอาเอาคืนมานี่ตัวผู้
ตัวผู้หมื่นสองห้าร้อย
อืมตัวผู้จอมขี้ข้านเนาะมาตลาดมีแต่นอน
ตัวน้อยห้าสิบห้าร้อยครับตัวน้อย
มีแต่นอน แม่กับลูกลูกที่สองบ่
อ่าลูกสองครับ
โอ้ลูกที่สองบอกใหญ่เลย แม่ก็ที่ร้อย
สิบ หมื่นสองครับ อันนั้นหมื่นแปดห้าร้อย
โอ้แยกเนาะ
ครับแยก
อันนี้ลูกนี่หมื่นสองเนาะ
ครับครับ
อันนี้หมื่นสองพันเด้อลูกเพิ่นเด้อ
แมนแมนแมน
แม่เพิ่นเนี่ยหมื่นแปดห้าร้อยได้ลูกมาสองตัว
หมื่นแปดห้าร้อย ครับ
ขาโทขาถอนบ่ได้ทั้งแม่ลูก
บ่มีบ่มีครับบ่มี
แม่ก็ที่ร้อย
ร้อยสามปลายพุ่นละ
สามสิบห้าขึ้นบุละ
ครับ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 
เอานิ่งๆเด้อเอาไปเลี้ยงครับ ให้ลูกดีอยู่ดีลูกเพิ่นเด้อ
อ่าเรียก เรียกเอา
เอา เลือกเอาเลย
อ่าสายเนื้อครับเนี่ย
อืมบาทนี้เท่าไหร่ละตัวนี้
เนี่ยมันเนี่ยอันนี้หมื่นหกครับเนี่ย
โอ้หมื่นหก
อ่า
หมื่นหกเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผ่าใช้การทำงาน
หนึ่งหมื่นหกพันเนาะ
ครับ
เขาเพิ่นแม่คืองามแต่
โอ้ยครับพวดตอกเสเสาทางไว้ผ่าทำงานครับ
หมื่นหกพัน โอ้นะครับเอาเอาเอา
อย่าผ่าโยนไว้ ใส่กกเสาไว้
อันนี้แม่ลูก
หมื่นหกอันนี้ของเขาครับเหมือนแล้วครับ
อันนี้ เอาหมดแล้วบ่ครับบ่
ครับครับครับ
หมดแล้วเนาะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ครับครับ
หอยยา
ชื่นชม
ชื่นชม
ครับ
สารคาม
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผม
ห้อยสาสีท่อนไปใส่หรอห้อย
ว่ากันเนี่ย
ห้อยท่อนไปใส่หรอห้อยท่อน เท่าไหร่ครับนี่
อ๋อแม่ลูกนี่ว่าสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยนะลูกเพิ่นลูก
ลูกแม่
โอ้ลูกตัวเมียได้ครับ ลูกตัวแม่ได้พุ่นพุ่นพุ่นลูกเพิ่นลูกแรกเนาะลูกแรกเด้อลูกแรกมามาหาแม่สินะโอ้สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวบ่ดิ <laughs> มาหาแม่หน่อยมาหาแม่หน่อย แม่ลูก ลูกแรก อืมกำลังเลี้ยงลูกครับนมไข่เลยกำลังเลี้ยงลูก เอามามาเนาพี่นะลูกคนได้ลูกตัวเมียอืมชึบเอาบ่มีตำหนิเด้อแม่เพิ่นก็ได้อืมบ่มีตำหนิราคาหมื่น
เจ็ดห้า
หมื่นเจ็ดห้าร้อยเด้อแม่ลูกหมื่นเจ็ดห้าร้อยหมื่นเจ็ดห้าร้อย
รักตัวนี้
เมื่อละปลาหมื่นเดียว
โคม โคมฮะ
หมื่นเดียวครับ
นับเบอร์เดียวกันปะโอ้ได้โคมเดียว
จ้า
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสองเก้า
หกสองเก้า
สามสองสี่สาม
สามสองสี่สามจากชื่นชมน้องหยังก็
ชื่นชมน้องหมวยจ้า
น้องหมวยจากชื่นชมเด้อมาน้ำสมุยมาน้ำหอยท่อน วันนี้ของเฮาเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ตัวไหนครับ
นี่ไหม
ตีลาลุกขึ้นไล่สด
โอ้
ห้าร้อยห้องครับ
หมื่นห้าร้อย
ครับ
หมื่นห้าร้อยบ่หมื่นห้าพันเด้อ
ครับหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยร้อยสี่สิบบวกได้
ครับ ร้อยสี่สิบห้าคนแล้วครับ
โอ้ร้อยสี่สิบห้าบ่สูงกว่าเจ้าของบ่
โฆษณาไป
เง่ากันเง่าแข้งขาดีตำนี้บ่มี
โบมี่ครับ
หนึ่งสองสามไม่ลูกมาแล้วสามบ่
สามตัวครับ
สาม สามหรือสอง
สามครับ
สาม
ครับ
หางเง่า
หางยาว
แข้งขาดี เบือเรื่องสวย น้ำในใต้ได้ อืม หูเพียงปากหรือหูกระทบ
หัวกระทบ
หูกระทบ อืมหมื่นห้าร้อย
ครับห้างไว้
ห้องไว้
มองขายแบบนี้อยู่
มีหมองขายอยู่
ครับ
เออ มีหมองขายอยู่
ครับ
อืมเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
สี่สามสี่เจ็ด
สี่สามสี่เจ็ด
ห้อยถาวร
ห้อยถาวร
นนทิรา
โนนศิลาสาธขันธ์
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
เออกันทถาวรเออ ละครสมัยเก่าเด้จากจากผมเออกันทถาวรอืมเอาพอพูดได้หลายครับหมื่นกับห้าร้อย
ครับ
มีหมองขายอยู่
นี่มองขายอยู่ต่อได้
เออ ต่อได้ต่อได้
ครับ
ให้โทรมาหา
ครับไปโทรมา
เออกันทถาวร
ครับ
เออขอบคุณหลายมามาหัวดีแต่เด้อ
ครับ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 
คือหัวดีแต่เด้อ
คนอารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดี เอาเอาออกกล้องกันนะคนไปจะออกกล้องในง่วยังวะเนี่ยห้อยท่อนเฮียไปใส่แล้วบาดนี้เอ้ยมาหายากเลย
ครับผมครับผมเบิดหรอครับ
คือหายากแต่เนาะ
วันนี้ขายดีนะครับเบิ้ลเบิดหรอ
เอาขายดี
ครับผม
ขายดีว่ามันลูกโป่งมาเนี่ยเอา
แม่นเขาได้ขึ้นมานั่นเขามานั่นขาดเสียก็พ้องกัน เขาขึ้นก็ลูกโป่งหลุดเสียก็พ้องกัน
หลุดเสียกันเท่ากัน
เอ้ยแต่กูสองอัน
อืม อะมันอย่างเนี่ยของผู้ใดนี่
อันนี้ของพ่อนี่แหละนี่
อืม
ของพ่อของพ่อของพ่อ
หัวหาขาบ่
พ่อเราว่าจะบาทบ่
หัวหาขาบ่เนี่ย
เราเอิ้นสองหมื่นกว่าสันตะพ่อจะ
เออเอา
ครับผม
<laughs> หัวหาขา
ว่าหาขา
ของผู้ใดน้องเฮาบ่บ่นี่
ของแมนครับ
เออเอาหมดนี่เบิ่งเท่าใดนี่เท่าใดตัวนี้
สามตัวนี้เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
แม่สาวทั้งหมด
แมนครับสาวทองเอ้ยแม่สาวทั้งหมดครับ
แม่ แม่สาวทั้งหมดอยู่นี่
แมนครับ
โอ้ แม่สาวทั้งหมด สูงตัวละร้อยสามสิบนี่แหละเนาะ
สามสิบกว่าอยู่ครับ
สามสิบบวกเนาะหัวโล้นก็มีห้อยโล้นสองตัวนั้นบ่โล้น
แม่นครับ
อืมสามตัว
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเหมาไปรถง่ายดีสี่หมื่นห้า
แม่นครับ
เออสี่หมื่นห้าคันอยากได้เป็นตัวก็จังคุยกันบ่
แม่นครับ
เออเอาสี่หมื่นห้าได้สามตัวนี่สามตัวทั้งใหญ่น้อยผสมกันนี่นี่นี่ตำนี้บ่มีหรอกครับ หัวโล้นๆเบื้องกล้องดีๆนี่ดูกล้องดีๆ อันนี้แม่นี่สี่ร้อยสี่สิบอยู่มั้งนอกนั้นร้อยสามสิบเด้อแข้งขาดีบือลึงยาวๆนี่แหละอืมเอาชึบแม่สาวทั้งหมดอยู่นี่อืมแม่สาวทั้งหมดเด้อพุ่นอะ เอาใส่อีกครับบัดนี้
ซ้ำนี่แหละครับมีสามตัวนี่แหละครับ
โอ้มีสามตัวนี่เหมาควักไว้รถเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
หนึ่งแปดสี่เก้าครับ
หนึ่งแปดสี่เก้า
ครับ
เพิ่นได้อยู่โฮมดีก็โม
แมนครับอีกก็แพงแดงแล้วก็
เจ้าของก็อยู่โฮมห้อยหยังเจ้าของเนี่ย
ทักครับ
ฮะ
ซื้อทัก
ห้อยทัก
แมนครับ
ทักไปทักมา
แมนครับ
อันจากหูจักทักมาโลดนี่บ่
แมนครับ
จากไสเราครับห้อยทักนี่
จากชื่นชมครับ
โอ้ชื่นชมธนาคาร
แมนครับ
มาน้ำห้อยท่อนนี่บ่
แมนครับบ้านเดียวกันนั่นนะ
ห้อยสมุยนี่นะ
แมนครับ
ห้อยท่อนขายหมดแล้ว ขายดีปลาลูกโป่งวะนี่ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยทัก อันนี้ห้องผู้ใดสัน
วันนี้ว่าไอ้คลิปไว้บ่เป็นไง
ตะลอนทั่วเท่าไหร่นี่หมื่นเดียวหนึงนะอ้าวตัวแม่เด้อตัวแม่นี่หมื่นเดียวนี่ร้อยเศร้าบวก ตัวแม่อืม
ไปซื้อให้เขาเนี่ย
หมื่นเดียวหมื่นเดียว เอางัวเลี้ยงงัวหูงัวเลี้ยงงัวหูเล่ไปเลยหมื่นเดียว อืมอยากได้เล่เขามาเล่เขามาเมืองเมินเบอร์โทรครับ มี
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามขึ้นบอกแงนหนาขึ้นฟ้า
สองสี่ห้า
เอาไม่กันนะศูนย์เก้ายังก็
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองห้าสี่
สองห้า
สองห้าสี่
สองห้าสี่
เก้าหกศูนย์ศูนย์
เก้าหกศูนย์ศูนย์หมื่นเดียว
เงินเดี๋ยว
คุยกันได้ ห้อยหยังเราครับเดี๋ยว
ให้ให้พยยุทธ
ห้อยพญยุทธจากสายพญยุทธ
จากดงพยุงครับ
โอ้ดงพยุ่ง ดอนจานเนาะหมื่นเดียว โทรมาเบอร์นี้กันบ่ผิด <laughs> ก็สิบ่ผิดหรอกขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม
เอาหนึ่งแหงนหน้าขึ้นฟ้าสองก้มลงดินแต่มองตรงตรงๆนี่ขึ้นบ่ออกเลย
มันสับสนอยู่อันสองสี่หาหรือสองหาสี่
เอาขอบคุณหลายๆกันบ่แม่นสองหาสี่กับสองสี่หาเด้อ
ครับ
เอาสองตัวขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ห้อยอ้วน เหลือบ่มื้อนี่เอางวดไทยแล้ว เอางวดไทยแล้วออกอย่าเว่าหลายความเอาขึ้นรถเลย อย่าเว่าหลายความบ่เอาขึ้นรถเลย ไม่ต้องพูดหลายฟาร์ม
รถมาเลย
ทางกำไดบัดนี้แปลนแปลนเออเติดบัดนี้สมพักไผเป็นตาแซ่บบัดนี้
สมผัก
โอ้ยปิ้งปลาเข็งกับสมผัก
สมผักมันยังโอ้ยมันยังต่อยลืมสมผัก
ผู้ใดแม่นั่น
วาดนี้วาดนี่
โอ้ยไป
นะครับว่าได้
ปลาเข็งปลาเข็งได้งัวเถือกลืมหอนแนวกินมาเนี่ย
แล้วเอาแล่นออกไปละเด้ ย่านเขาคืนมาสั่น
<laughs> แล่นน้ำไปโอ้ยกันผมบดท่วงนี่มันแล้วเลยตัวเนี่ยโอ้บ่ย่านเขาเข็นของผู้ใดของเฮาว่าแถวนี่
นี่ครับเนี่ย
โอ้หาเบอร์บ่ครับเดี๋ยวนี้โอ้
เออยังสองตัว
โอ้ยังสองตัวเดี๋ยวได้โทรกันจังสิมาหา
เดี๋ยวโต้ใจอยู่
ไปส่งแล้วบ่น้องอ้อยไปส่งแล้วบ่
อันนี้ครับยังอยู่แต่ว่าเขาเจ้าต่ออยู่เขาเจ้าบ่ต่อผมสิลงให้ดอกคันนี้ตัวนี้
อืม
แม่แดงน่ะมันงาม
ให้เพิ่นต่อกัน
เออ
ได้ล่ะพ่อใหญ่
บ่อยากขายได้งวดตัวนี้16กว่า
เดี๋ยวไปหาแม่ปอ
การเมื่อก็ขายอยู่
หาแม่ปอกันเด้อเอามันคือแดงเป็นจะแซ่บเลย
เป็นตาแจ๊บตาแจ๊บครับแหนมตุ้ม
ขายดีดอกแหนมตุ้ม
ครับห่อละเจ้าสามห่อยี่สิบ
ว่ามัน ว่ามันกองตุ้มบ่นี่
ห่อละเจ้าสามห่อสามสิบ
ห่อละซาบ่นี่
ห่อละสิบครับห่อละสิบ
ห่อละสิบ <laughs> ห่อละสิบเป็นแต่กินเลยเนาะเอาไปกับแก้ม
แซ่บแซ่บแต่ว่าผมกับท่าน
อืม กับแก้มกับแก้มแม่ปอไปใส่แล้วแม่ปอน่ะ
เบิดแล้วครับ
ง่วน่ะ เอาหมดแล้วบ่ขายดี ขายดีตัวบ่เนี่ยเพิ่นเอาแล้วบ่น้องออย โอ้แม่สวยๆนี่โอ้ยงามแต่สันมื้อนี่สีแดงๆได้น้อยเนาะสวยเลยแม่สาวเด้อครับ เด้อแม่สาวประมาณจักปีก่อนฮะประมาณส้นสองเนาะโอ้ยเนื้อหนังสมบูรณ์ดีเด้อครับ เด้อ ร้อยสามสิบขึ้นบ่อ่อยสามสิบขึ้นอืมลำตัวดีครับแข้งขาก็ดีเด้อสีแดงแดงๆเป็นตาไปเรียกครับพุ่นอะอะหูสั้นๆเด้อเป็นปลามันเนาะเดี๋ยวเอาเนาะหูสั้นๆเด้อเบิ่งไทยเบิ่งอะครับกันนะชึบนี่นะครับอ๋อแข้งขาตำนี้ไม่มีเด้อจะส้นสองปีเนาะราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
จะเอาสองหมื่นค่ะ
โอ้ตัวนี้สองหมื่นอันนี้ว่าไว้ซื้อๆดอกสองหมื่นต่อได้เนาะเนาะสองหมื่นนะครับเด้อแม่นี่เด้อสองหมื่นสวยๆเอามีอีกบ่ครับ มีอีกบ่
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วบ่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามห้าห้าสองนะ
สามเจ็ดสองเก้า
ห้าห้าสอง
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสองเก้าเบอร์นี่แหละเนาะโทรมาหาน้องอ่อยเด้อนี่ง่วงง่ามมื่อนี่ครับ น้องอ่อยเอาจากอำเภอนาคู่จากวัดกสินอะขอพูดหลายๆละชึบทายหมดสนามบ่ครับ หรือทายจังใดไปใช้เราผู้โทรศัพท์อยู่เมื่อกี้แล้วเราไปโทรศัพท์ กินนะเอาแม่นบ่สองตัวนี่เขาพูดพูดโทษนี่ไปใส่เมื่อกี้โอ้มันคนละคนเนาะ
ขายล่ะ
ค่ะเพิ่นมาเอา
ไปขายแต่ก็ได้ดอก
จากคนใดนะว่าจาก
ตัดสินใจโลด
คนกำนัน
ขายออกแม่มัน
ไปใส่เราผู้โทรศัพท์อยู่นี่เมื่อกี้สองตัวนี่ไหม
คือใส่ละพ่อใหญ่
โอ้บ่บ่ขายหรอกยาทั้งหมดตัวนี้
เราย่างไปใส่
บ่ซื้อบ่ขายละยาทั้ง
พ่อใหญ่ไปเข้าห้องน้ำเพิ่นไปเยี่ยวนี่ยังจะไข่ละเฮ็ดหยัง
ตัดสินใจซะ
เออ มา
ตัวนี้ซื้อปั๊บนี่
เท่าใดนี่
ขาย
เท่าใดตัวนี้
ขายแล้วตัวนี้
โอ้เหลือตัวเดียวบ่
เราสองตัวนี่
โอ้เหลือสองตัวบางง่ายๆนี่เท่าใดนี่
ตีไว้สิบห้า
ร้อยสามสิบสูง
สูงเท่าไหร่แล้วบ่จัก
ร้อยสามสิบแข้งขาบักใหญ่
เออ
ตีไว้สิบห้าหมื่นห้า
จ้า
หมื่นห้าพันหมื่นห้าพันเดินนั่นหนานี่เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้หมื่นหมื่นกับห้าร้อยตีไว้นี่
บักใหญ่ โอ้ตัวนี้หมื่นห้าร้อย
เออ
หมื่นกับห้าร้อยบาทหมื่นกับห้าร้อยบาทหมื่นกับห้าร้อยบาทได้อตัวนี้เด้อร้อยสิบห้านี่ละหมื่นห้าร้อยเนาะ
อืมหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยอันนี้หมื่นห้าพันตัวนี้ขายไปแล้ว
อืมตัวนี้
ขายไปเท่าไหร่แล้วนี่
ตัวนี้ขายไปสิบสองห้าร้อย
โอ้ขายไปสิบสองห้าร้อยขายแล้วเด้ออันนี้หมื่นห้าเนาะ
เอออันนี้
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
เออ แม่วัฒนา
เหลือสองตัวแม่วัฒนา จากไสก่อนครับนี่
ขม่วงจ้ะ
โอ้คำม่วงกาฬสินธุ์เนาะ
เออ
แม่วัฒนาคำม่วงกาฬสินธุ์เด้อ
เอ้ยสำนันเขาชื่ออะไร
แดงจึงคืงอยู่เฮ้ยนางจะคุยอยู่แต่บักกระดิ่งเมืองกองมืออะไรอื่นนี่
เอาหมดแล้วครับวันนี้ได้ได้จักหาคลิปผมถ่ายหมดตลาดคือเก่า
ไปบังโลด
นะครับ อันนี้เพิ่นขายไปแล้วครับนี่ซุ่มนี่
ธรรมดามันหลับ
เพิ่นขายแล้วจะสิขึ้นรถซื่อๆนะครับ เอาได้จักหาคลิปนะครับก็พี่น้องติดตามนะครับได้อทุกคลิปตลาดวัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ จากผม NakornOnCow ครับ สวัสดีครับ